ใครมีปัญหานี้เหมือนพี่อ้อมฟังคลิปนี้ให้ดี พี่อ้อมมี skincare routine มาฝากกันค่ะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าปัญหาฝ้ากระเป็นปัญหาผิวที่เกิดจากการทำงานที่ผิดปกติในการสร้างเม็ดสีเมลานิน โดยปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้นั่นก็คือ หนึ่ง แสงแดด สอง ปล่อยผิวให้แห้งโดยไม่บำรุง สาม ใช้ครีมที่ไม่มีประสิทธิภาพ และ สี่ ฮอร์โมนทำให้เกิดปัญหาฝ้าและกระค่ะและวิธีที่จะบรรเทาปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ หนึ่ง ทาครีมกันแดดทุกวัน สอง ทาครีมบำรุงทุกวัน สาม เลือกใช้ skincare ให้เหมาะกับผิวของคุณ และใช้ skincare ที่มีประสิทธิภาพเชื่อถือได้ สี่ หากใครเป็นฝ้าฮอร์โมนต้องปรึกษาแพทย์เฉพาะทางค่ะ
สิ่งที่พี่อ้อมใช้เป็นประจำเพื่อดูแลปัญหาฝ้ากระนั่นก็คือ Nivea Luminous หกสามศูนย์ Spot Clear Sun Protect เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ครีมกันแดด ทู in วัน ปกป้องและลดเลือนโอกาสการเกิดซ้ำของฝ้าแดด และช่วยเสริมการทำงานของ booster ในการลดเลือนจุดด่างดำและฝ้าแดด
พี่อ้อมจะเริ่มจากน้ำตบที่ใช้เป็นประจำ ตามด้วยเซรั่ม มอยเจอไรเซอร์ และตามด้วย Nivea Luminous Spot Clear Sun Protect เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ซึ่งมีสารสำคัญที่จะช่วยลดเลือนฝ้ากระ นั่นก็คือ Luminous หกสามศูนย์ เป็นสาร whitening ที่มีประสิทธิภาพ เอกสิทธิ์ของ Nivea ผ่านการคิดค้นมาถึง สิบ ปี ป้องกันแสงแดด และลดโอกาสการเกิดซ้ำของฝ้ากระ ผ่านการทดสอบจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง และที่สำคัญไม่มีผลข้างเคียงนะคะและต้องทาในปริมาณ สอง ข้อนิ้วนะคะดีที่สุดทาซ้ำทุก แปด ชั่วโมง ไม่ว่าวันนั้นคุณจะไม่ได้ออกบ้านไปไหนก็ตามค่ะ และนี่ก็คือ skincare routine ของอ้อมที่ใช้ในการดูแลปัญหาเรื่องฝ้ากระนะคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถถามเพิ่มเติมกันมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้บายค่ะ